ท่านจำกัด
ครับคู่ชิงเลยครับป่านนี้ครับ
ขอเสนอ รถคู่ชิงชนะเลิศ
คู่ชิงชนะเลิศ
ระหว่าง เจ๊หน่อยสั่งลุย
นะครับฝั่งสีเหลืองครับ
เจอกับ เวลา มีจำกัด
ฝั่งสีเขียวครับเวลามีจำกัด
ขอเชิญได้ รับชมได้ณ
FC คูโบต้าทั้งสองครับ
บัดนี้
ครับกรรมการ
เอาละครับเที่ยวนี้
เช็คแล้วครับคนโบกลง
มาดูสิว่า
ธงสะบัดลง
เจ๊หน่อยสั่งลุย
ไฟดับธงสะบัดเอาเลยครับ
กับเวลามีจำกัด ใครจะอัดไปกับเที่ยวนี้คว้าเงินรางวัล 5,000 บาท
เอาแล้วครับออกตัวกันแล้วครับบัดนี้นี่
ออ
เอา ลูกระนาดลูกแรกครับ
กตัวแล้วครับท่านผู้ช
เอาละครับรอบชิงชนะเลิศแสนแสบประสาทเลิศล้ำไส้กันมาจุกจับน้ำออกมาทีนี้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครละพี่น้องเลยมาดูซิว่าเจ๊หน่อยสักลุยวันนี้จะลุยแน่ขนาดไหนเพราะว่าไปเจอของดีที่มีราคาในน้ำว่าเวลามีจำกัดเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มมีคติเตือนใจแล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว
ม
5,000 บาทจะเป็นของใคร 3,000 บาทจะเป็นของใครมาดูกันว่าใครจะเป็นคนครอบครองถ้วยชิงชนะเลิศและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โห1 2ตอนนี้โอ้โหไปแบบยังใส่กันแบบไม่ยังสีเท่าไหร่ใส่กันมาโอ้โหเจ้าตับตาเลยตอนนี้นี่คือคู่เคียงเลยเกิดรางวัลยังไงใครชนะเลยมีโอกาสได้ต่อไปต่อที่ชลบุรีครับโอ้โหที่สยามคูโบต้าฟาร์มใครจะดูดูดีๆก็ไม่ได้ใส่กันนะครับท่านผู้ช
ชนะเลิศไปแข่งอยู่คูโบต้าฟาร์มครับผม คู่ดิ
เอาละครับใครดีใครได้ใครใหญ่ใครสู้ใครไม่สู้ใครเป็นหมูสนามกินใครจะเป็นสิงสนามสองเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเก๋หน่อยใจกับเวลามีจำกัดอัดกันแล้วตอนนี้คู่เก่งสูสีคู่ขี้
ม โอ้โห
เอาครับเล่นล่มนี่ว่าได้แท้ล่ม
สูสีใครดีใครได้ใครใหญ่ใครสู้เก๋หน่อยเก๋หน่อยมายังไงเวลามีจำกัดอัดกันมาแล้วจ้า
ครับเสียบอยชนะครับเสียบอยเจ๊หน่อยสั่งรุย